ชุดนี้ก็จะมาแชร์วิธีการใช้งาน DB Browser for SQLite นะคะ DB Browser คืออะไร DB Browser ก็คือ หน้าจอ การใช้งาน SQLite เนาะ SQLite คืออะไร SQLite ก็คือ Database ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็น Lightweight Database ปกติ Database ที่เรา พอเคยได้ยินหรือพอรู้จักกันก็จะมี Postgres MySQL หรือว่า sql Server ถูกไหม Database พวกนั้นอ่ะมันก็จะ ปกติเขาก็จะใช้การทำงานในแอปพลิเคชันเว็บแอปหรืออะไรที่มันแบบมีขนาดใหญ่นะคะ ต้องใช้ performance ของฐานข้อมูลค่อนข้างสูงเนาะ คราวนี้ SQLite เนี่ย ชื่อมันก็เป็น lightweight database ใช่ไหม มันก็คือเป็น database ที่แบบเป็นไฟล์ไม่หนัก แล้วก็ไว้ บนเครื่องแบบพวกพัฒนาแอปเนี่ยจะใช้ตัวนี้กันนะคะ หรือว่า เราเนี่ยที่แบบอยากลองเล่นการเรียกใช้งานฐานข้อมูล ฝึกการใช้งาน sql statement ต่างๆ เนี่ย ก็สามารถเริ่มต้นด้วยตัวนี้ได้ เพราะว่าติดตั้งไม่ยากแล้วก็ ใช้งานง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้ตัว DB Browser for SQLite เนี่ย เป็น หน้าตาแบบเนี้ย ไว้สำหรับจัดการข้อมูล คือถ้าเราไม่ติดตั้งตัวเนี้ย เราจะต้องพิมพ์ command ใน shell หรือใน ซี เอ็ม ดี นะคะ ซึ่งมันจะเป็นแบบ text text ถูกปะมันก็จะแบบดูยากหรือว่าต้องแม่น statement ต่างๆ ต้องแม่นคำสั่งต่างๆนะคะ โอเค ก็ให้เข้าไปที่เว็บ sqlite browser dot org นะคะ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด นะคะ แล้วก็ เลือกดาวน์โหลดตัวติดตั้งตามระบบปฏิบัติการที่เราใช้เนาะ โอเค พี่ใช้ Mac ก็พี่ก็ ติดตั้งตัวนี้ ใช้ Windows ก็ติดตั้งตาม เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะคะ คราวนี้หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย พี่ติดตั้งแล้ว อันนี้มันติดตั้งไม่ยากเนาะ ก็ลองมา ใช้งานกันก็คือลองสร้าง Database ใช่ไหม ชื่อ Database ที่สร้างเป็น book book แล้วกันนะคะ อือฮึ เป็น Database เกี่ยวกับหนังสือเนาะ โอเค เราก็เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการเลย อันนี้มันจะได้เป็นไฟล์เลย แล้วถ้าเราอยากเอา Database เนี้ยไปใช้ที่อื่นเราก็เอาไฟล์เนี้ย ไปได้เลยนะคะ พอกด save พอกด save ปุ๊บ ก็จะขึ้นให้เราสร้าง table เนาะพี่สร้างเป็น table book ละกันนะคะ เห็นไหมเราพิมพ์เป็น graphic user interface ก็คือเป็นหน้าจอเนี่ย มันจะมีคำสั่ง sql statement ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น field ของ table นี้เนาะ ก็เป็น ไอ ดี นะคะ ก็คือเป็นการ running number ของหนังสือ ที่เราจะเก็บในฐานข้อมูลนี้เนาะ type เป็น integer นะคะ อันนี้ไม่พี่ไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างฐานข้อมูลเนาะ อันนี้แนะนำมาแนะนำการใช้งานตัวโปรแกรมนี้ ก็ห้ามเป็นห้ามว่างเนาะ field นี้แล้วก็เป็น primary key คือห้ามซ้ำถูกไหม ไอ ดี ต้องห้ามซ้ำแล้วก็เป็น เอ ไอ คือ auto increment นะคะ มันก็จะ running ไปเรื่อยๆตัวเลขนี้ field ที่สองเป็น name เนาะ ก็คือเป็นชื่อหนังสือใช่ไหม ก็ต้องเป็น text ถูกไหมคะ โอเค จะเป็นก็ก็ไม่ควรเป็นช่องว่างเนาะชื่อหนังสือ แล้วก็อันนี้ไม่ไม่เป็นไรนะคะพี่เอาสอง field ก่อนแล้วกันง่ายๆ พอพี่ปุ๊บเราก็จะพอพี่กดโอเคเนี่ย เราก็จะได้ table มาแล้วเห็นไหมคะ ง่ายมาก เสร็จ เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มข้อมูลในฐานข้อมูลนี้เนาะมาที่ browse data นะคะ ที่ table book เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มข้อมูลกัน ก็คือ ไอ ดี เห็นไหม มันก็จะ auto run ชื่อหนังสือเล่มแรกเป็น math กันเนาะ โอเค เพิ่มอีกสักอันนึงนะคะ เห็นปะเพราะว่าคอสังเกตคอลัมน์ ไอ ดี เนี่ย พอเราเพิ่มปุ๊บ มันจะ auto run เลย เราไม่ต้องพิมพ์ แล้วก็ชื่อหนังสือนี้เป็น sql เนาะ โอเค กด apply ปุ๊บ เราก็จะได้ข้อมูลสอง สองข้อมูลในตารางนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมา query กัน ที่มาที่นี่เนาะ แล้วก็ select ดูปุ๊บ เราก็จะได้ข้อมูลเห็นไหมคะ สองแถว เพราะเรา select star from book เลย อ่า อันนี้ง่ายง่ายไหม ง่ายเนาะ เพราะว่าคือถ้าสมมติเราไม่ลงตัวโปรแกรม DB Browser for Lite เนี่ย เราต้องพิมพ์ command line แบบนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ คราวนี้พอเรามีตัวนี้เนี่ย มันก็จะช่วย แล้วเราก็สามารถลองเล่นลองอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ประโยชน์กันในการสร้างโปรเจกต์ เราต้องมีการติดต่อกับฐานข้อมูลเนาะ โอเค นั้นวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ